วิธีการเล่นเจ้าตัวเกม Roblox ได้ทุก map ด้วยเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดบนมือถือ เป็นไงไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกให้เราทำการจัดเจ้าตัวชุดเซตเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้มาก่อนนะ จะมีทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะ ตัวนี้ราคาประมาณนะครับ2ใบแดงนะ แล้วก็มีการเชื่อมต่อแบบบลูทูธด้วยนะ เป็นบลูทูธ 5.2 มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้สูงสุดถึง 50 ชั่วโมง เชื่อมต่อได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะ แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเฉพาะในส่วนของมือถือ Android แนะนำเป็น Android 11 ถึง 14 นะ แรมขั้นต่ำ6 GB ให้เราทำการชาร์จแบตก่อนนะ สัก 2-3 ชั่วโมง จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมต่อได้เลย โดยเชื่อมต่อชื่อบลูทูธตามแบบในคลิปเลยนะ วิธีการสลับภาษาเนี่ย ถ้าเป็น iOS ให้กดไปที่ปุ่ม Cap ส่วน Android เนี่ยให้กดปุ่ม Control กับ Space Bar พร้อมกันเป็นการสลับภาษานะ จากนั้นเราก็เข้าเกมได้เลยนะครับ โดยใช้เมาส์ที่เรามีเนี่ยแหละเข้าเกมได้เลย สามารถเล่นได้หลาย map นะ map ใหญ่ๆที่ผมจะลองเล่นดูก็จะมี Grow a Garden Blox Fruit map FPS Rival สามารถเล่นและใช้งานได้จริงเลยนะคนดูพิกัดสินค้าอยู่ที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ2ใบแดงเท่านั้นนะ จัดไปพี่ชัยนายเจล